รู้จักครับ อยู่โรงพักครับ ได้ครับ
ต้องพยายามกายภาพจะหายไหมหมอ นะโอเคนะอันนี้ไม่เป็นไร ค่อยๆไปนะ ดีแล้วล่ะ นี่เขาเขาช่วยตัวเองได้หมดแล้ว ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สมัครไหม ความเรียบร้อยนะครับรวมทั้งน้องๆที่ให้ความร่วมมือ ดีใจนะครับทุกคนนั่งอย่างมีความสุข อาจจะมีทุกข์อยู่บ้างสำหรับบางคนพะวง นี่พวกสมัครหมดเลยไหมครับ หรือพวกไหนเนี่ยหรือพวกสมัคร
ผู้สมัครผู้สมัครก็มีส่วนก็
นี่คนบ้านอยู่ที่นี่กันหมดเลย นี่ก็คนศรีสาคร นี่ก็ศรีสาครศรีสาคร นี่บ้านอยู่ไหนกัน ทำไมผมเข้าไปนู่น
จะมีทั้งหมดสองพวกก็ที่ สละสิทธิ์ผ่อนผันครับห้าสิบแปดคน น้องๆสละสิทธิ์ผ่อนผันที่ยังไม่เรียก ยกมือครับ
มารายงานตัวคร่าวๆอยู่สี่ร้อยกว่านะครับ และเราต้องการอยู่ห้าสิบแปดรู้สึกว่าจะห้าสิบแปดคนถูกต้องไหมเอ็มเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายอะไรมั่ง
My Escape กระเป๋าเดินทางค่ะ
ของ
ของ My Escape ค่ะ
ไม่
My Escape ของจีนค่ะ
จีน
นำเข้า
ของจีนนำเข้าแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
ชอบ ต่อหน้าที่ของตัวเอง จากนั้นก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อครอบครัว นะครับรับผิดชอบในการ เออ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะอยู่ที่ไหนเราจะไปซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
มีทุกสาขาค่ะ
เหรอ ถ้าเป็นปาน สมัครเหรอ เอานึกว่าสมัคร จะยกเป็นตัวอย่างตรงไหนคิดว่าจะเอาใบดำหรือใบแดง ดำเหรอ ไม่ใจนะ ถ้าเป็นใบแดง เป็นลมเลย
อา
หนักเท่าไหร่ครับ
นายอามีซีส
เก้าสิบห้านะ
นายนักการ
เก้าสิบห้าก็ยังเอา
นายนักการเดือนนาเม
บ้านอยู่ไหนครับ
นายมูฮัมหมัด
อยู่ในโลกเนี่ยนะ
ตามีซีตา สงสาร
ยอมจับใช่ไหม
ให้น้องออกจากห้องให้จากที่สุดเลยนะครับ
ออกครับ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้า
ไปตัวไปก็จะเป็นผู้ดูแล อันนี้ก็ ดำเนินรถพอเสร็จขึ้นรถเสร็จแล้วก็รอไปที่
มันมีรถสิทธิ์ด้วย สำหรับน้องๆที่ร้องขอเข้ามานะครับก็ สิทธิต่างๆนะครับในการเข้ารับ ราชการเป็นทหารกองประจำการก็เป็นไปตาม สิทธิที่ได้แจ้งให้ทราบแต่ที่สำคัญนะครับ ในปัจจุบันท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้ให้แนวนโยบายนะครับ ในหนทางการ เติบโตของน้องๆเหล่านั้นนะครับถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นรับราชการจนครบแล้ว เขาอยากจะเป็น ทหารต่อนะครับก็มีโอกาสที่จะสมัครทั้งทหารและก็ทั้ง นายสิบที่จะ เปิดรับสมัครอยู่ของกองทัพบกทุกๆปีนะครับเราจะเปิดรับสมัครนักเรียนนายสิบซึ่งน้องๆพลทหาร หรือทหารกองประจำการเมื่อเมื่อ รับราชการครบแล้วน้องๆเหล่านั้นก็มีโอกาส ซึ่งโควต้าตรงนี้ก็จะแยกออกต่างหากนะครับเป็นโอกาส มีสิทธิ ในส่วนของน้องๆเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่กองทัพบกได้เห็นความสำคัญ ของน้องๆที่ร้องขอหรือน้องๆที่เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการที่มีโอกาสในการที่จะเจริญเติบโตในอนาคตในกองทัพบกนะครับถ้าเขาเหล่านั้นสมัครใจที่จะ ปฏิบัติหรือว่าอยู่ในหน้าที่ ของทหารในกองทัพบกต่อไปนะครับเราก็เปิดโอกาสให้ให้สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบได้นะครับ